สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัทเวสเปียริโอประเทศไทยจำกัด มิสเตอร์บาลอน จำหน่ายอะไหล่แต่ง New Vespa ทุกรุ่น พร้อมบริการติดตั้งระดับมืออาชีพ และจัดส่งทั่วประเทศ กลับมาต่อครับกับ Scooter Rama ครับอาจารย์หนุ่มครับ
ประเด็น
ประเด็นเลยประเด็นเลยเข้าเรื่องเลย
ประเด็นต่อมาเลยนะ
ครับ
ที่จิ๊บทราบเนี่ยบ้านเราใครเริ่มก่อนไอ้80เนี่ย
80ที่ผมทราบว่าใครเริ่มก่อน
พูดมันมีแนวทางต้องขุดคุยกันนะเลยอาจารย์หนุ่มว่ามีคนเริ่มก่อนเริ่มหลังใครก่อตั้ง
เฮ้ย มันเป็นล่ำเป็นสันเลยนะ
อ่าฮะ
ที่ผมเข้ามาในวงการ scooter ผมจะเห็นเลยคนแรกพี่เอ็มเขา
อ่ะ
พี่เอ็มเขาครับ
อ่ะเริ่มก่อน
อันนี้ผมไม่รู้ว่าเริ่มก่อนหรือว่าเริ่มหลัง
อ่ะที่จิ๊บเข้าใจนะที่จิ๊บ
ไม่มีอ้างอิงไม่มีอ้างอิงโอเค
ไม่มีอ้างอิงโอ
ไม่มี
โอเค
เคโอเคที่เราเห็นก่อนนะ
อ้างอิง ที่เราเห็นครับก็คือ
เอาที่เราเห็นก่อน
ก็จะมาเป็นพี่เอ็มเขา
อือฮึ
เสร็จปุ๊บ พอผมดูแลว ตามหาอะไรในเมื่อก่อน Facebook ยังไม่มีเป็น
อ่า
ไทย scooter
ไทย scooter ผมก็ไปปุ๊บ
อ่าฮะ
พิมพ์ใน Google ปุ๊บเอ้า พิษณุโลก มีด้วยเหรอ
หนุ่มอยันยนต์
ใช่ครับ
อ่า
นะครับน้องพี่หนุ่มอยันยนต์เป็นคนนำเข้า
ใช่ครับเป็นพิธีครับ
ครับ
อ่า
พิธี แกก็จะแต่ง แนวที่
ก็คือเห็นจ๋ามาเลย
ใช่ครับก็คือ
80 เลย
เป็น80 จ๋ามา
อ่า
80 จ๋ามาเลยแล้ว
เลย
ในยุคนั้น
ก็เขาจะมีอะไรมีอะไรทุกอย่างที่อยู่ที่นั่น ก็คือของแต่ง
อืม
ของแต่ง
80 อยู่ที่นั่นเลย
ครับ
หมอก็ต้องเข้าใจว่ายุค80เนี่ยมันเป็นเรื่องเขาเรียกว่ายุค touring
อยู่ทุลิงรุนแรง
ใช่
ยุค touring
ครับผม
เป็นพลาสติก
พลาสติกครับ
โคตรแพง
ทั้งที่มันไม่ balance กับเหตุผลนะอาจารย์หนุ่มเหตุผลไม่มีความสัมพันธ์กัน
โคตรแพง
พลาสติกแพงกว่า ชิ้นส่วนที่เป็นโลหะที่เป็นของแต่ง
ก็คิดดูว่าของแต่งสมัยก่อนเนี่ยเราคิดว่าชีวิตมันไม่มีเหตุผลสุดๆแล้วอะ
ครับ
พอมันเจอของแต่ง80
ถึงก็งง
หนักกว่าอีก
อ่ะ ยกตัวอย่างกันครับอาจารย์หนุ่มครับอ่ะไล่เรียงกันเลยขออนุญาตยืนแล้วกันมา เห็นกันชัดๆเลยนะครับ
หน้ากาก
อ่ะ
หน้ากากอันนี้จะเป็น
ไล่มาเลยครับ
หน้ากากวิกาโน่ครับ
วิกาโน
วิกาโน่
ครับผม
ตัวนี้โดนแมลงไหม
โดนมาแรงไหมก็ติดนิดหน่อยครับ
ติดนิดหน่อยราคาโดนแมลงไหม
ราคาโดนมาแรงไหมตอนนั้น
เฮ้ยพี่พูดจริงนะแถวบ้านพี่หล่อได้นะเว้ยเนี่ยเฮ้ยจริง
เฮ้ยหมออย่าพูด
จริง
ห
ผมมีคำพูดแบบผมเห็นอย่างเงี้ย
มอแม่งสร้างรถมาทั้งคันแล้วอย่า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 
เออ
ถามว่า
อ่ะฮะ
อย่า
อันนี้โดนมาแรงไหมครับเมื่อ อันนี้ผมซื้อต่อมา
ครับผม
ก็คือประมาณ 6,500 ครับ3 ปีที่แล้ว
3 ปีที่แล้ว
8,000 กว่าของใหม่
ไม่น่าเชื่อว่า
8,000 กว่า
ไอการที่จะเอาเข้าไปในจุดที่เรา inner ที่คิดว่ามันคือยุค 80 จริงๆ
ครับ
เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวนี้มันมีอย่างนี้ด้วยอ่ะอาจารย์หนุ่มมันเจาะลึกแบบเจาะเป็นยุคเลยแล้วก็แต่งตามยุค
ใช่ เป็นแนวใช่ครับเป็นแนวแล้วก็คือกาดมือเนี่ยคือต้องบอกยุคนั้นว่าเป็นยุคที่
เป็นแนว
scooter เนี่ย เสถียร vespa มันเสถียรแล้ว
ครับ
คือแบบว่ามันไม่พังอ่ะมันเดินทางได้จริงแล้ว
ครับ
ก็ออกของแต่งใช่ออกของแต่งมาเพื่อป้องกันอย่างเงี้ยก็จะมีการ์ดป้องกันไฟหน้า
เริ่มมีการ ครับ มี
ครับ
มีชิลมีการ์ดมีอะไรต่างๆอ่ะฮะ
มีกิว มีกิว การ์ดมือ
นี่
ยังเห็นลงขายอยู่2-3 วัน
ครับ การ์ดมือนี้ก็อยู่ประมาณ 2,800 2,800 ถึง 3,000
เดี๋ยวถามจริงๆนะทุกวันนี้มีคนก๊อปขายไหมวิธีเหมือนการดูพระจะดูยังไงว่าอันไหนมันแท้อันไหนมันทำบ้านเรา
ครับ อ่า ถามว่าไอ้ตัวเนี้ยมันแพงเพราะอะไร เนี่ยเลยครับ
วิกาโน่
นี่เลยครับ
สติกเกอร์เนี่ยครับ
ใช่ครับ
คือเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า
โอ้
มันยังไม่ถึงจุดที่ก๊อปได้
แล้วก็
ด้วยปริมาณ
อ๋อ
คนที่เล่นยุค 80 เนี่ยมันยังไม่ถึงจุดคุ้มทุนที่จะแบบฉีดออกมา
ที่จะสามารถหล่อโมพวกนี้ออกมาโอเค ครับ
แล้วตัวนี้ก็คือ ไว้กันหิมะ นะครับซึ่งบ้านเราหิมะตกตลอด
ครับ
ตกตลอดมีร้อนกับโคตรร้อนมีสองหน้าหิมะโคตรร้อนเลย
นี่คือกาดมือในกันหิมะ
ครับ
อ่ะฮะ
นะครับ
แต่ถ้าดูว่ามันแท้หรือปลอม มันต้องสัมผัสครับ
ถ้าสัมผัสจะรู้
ใช่
มันเนื้อพลาสติกมันจะเป็นเนื้อฉีด
เดี๋ยว หมอโดมลองสัมผัสตรงหน้ากากดู
เป็นไง
มันจะ
มีการลูบไล้
smooth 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 กว่า
ใช่ครับ
นะครับ
มันจะไม่ใช่แบบว่าเป็นไอ้นี่ไปเลย
ครับงานบ้านเราอาจจะฉีดได้แต่แบบโมนอาจจะไม่เรียบ
ฉีดได้
อ่ะฮะเห็นอย่างนี้ไปแล้วอย่างอื่นมีอะไรเพิ่มเติม
ครับ
ชุดหัว
อีก ชุดหัว หัวดั้ง
อันนี้ก็ หาซื้อทั่วไปได้ครับเพราะมี
ครับผม
มาขายเยอะแล้วแต่
ตอนนี้ตัวนี้มีฉีดแล้ว
ครับ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 2,500
อ่ะ
นี่เป็นของคาปินี่
ของคาเปนี่ครับ
โอเค
นะครับเป็นการชนหน้าคาปินี่
อันนี้คาเปนี่ใช่
อ่ะเราจะมีลิ้นหน้าที่อยู่
แล้วก็ จะมี เนี่ยครับ
ใต้บังลม
จะเป็นสปอยเลอร์
เหมือนยุคพวก retro car ผมรู้แล้วถ้างี้บอกงี้ผมเข้าใจแล้ว
อ่า
ทำลิ้น
ลิ้นหน้าโป่งเย็บอะไรต่างๆของแต่งยุคนั้นนะ
อ่ะครับ แต่อันนี้มันจะพิเศษหน่อยมันจะมีไฟข้างล่าง
มีไฟ
ใช่ครับ
มีไฟ
แต่อันนี้ผม
ไม่ได้ต่อไว้
ต่อไว้ครับ
เอา
โอเคโอเคเข้าใจแล้ว
มันจะมีไฟแต่อันเนี้ยผมเอา ออกหมดแล้วก็คือใส่ LED ลงไป
โอเค
แต่มันจะมีรุ่น
นะครับ
เนี่ยครับมันจะมีรุ่นนี้ กับ มีไฟกับไม่มีไฟ
โอเค
อ๋อ
ครับไออันนี้ก็อยู่ประมาณ12,000ครับที่ซื้อมา
โอเค
12,000
ผมถึงก็หมื่นครับอาจารย์หนุ่มครับอ่ะมาถึงท่อนนี้ไปแล้ว
นี่
มาถึงยังไงครับ
ถ้าบอก touring ต้องมีกิว
มีคิวครับ
อ่ะกริวกริว
ครอบไฟ
ใช่
ชัดเจนอันนี้ชัดเจนชัดเจน
ครอบไฟ ใช่ครับอันนี้ก็ถ้าของทัฟฟินี่ก็จะอยู่ประมาณพันต้นต้น1,500 1,600 ประมาณนี้
แต่ปิดสวิตช์ก่อนนะครับปิดสวิตช์ก่อนโอเค
อ๋อ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นกิวครอบนะครับกัน
ครับ
อ่าฮะ
เศษหิน
ใช่
อ่ะแล้วพูดถึงเรื่องอ c เซสซอรี่อื่นพวก
ไอ้การล้มตัวนี้แหละไอ้การล้ม
accessory
อ่า
ตัวนี้แหละ
การล้มตัวนี้ ตอนเนี้ยในไทยก็ทำได้
เฮ้ย
อืม
แต่
ตัวนี้มัน
อันนี้เป็นของฟาโก้ครับ
เป็นของฟาโก้
ใช่ ฟาโก้
อันนี้มันครบชิ้นไหมชิ้นบนหายไปไหม
ถ้ามันครบชิ้น มันจะมีตะแกรงหน้าครับ
อ
ตรงนี้เป็นตัว
ื
อ่า
ม
มันครบชิ้น
มันจะมีตะแกรงหน้าแต่อันนี้ก็คือมีแค่
อ่าฮะ พี่ผมว่าจะ พี่ว่าอาจารย์หนุ่มแอบเล็งใส่รถตัวเองนะรู้
โ
<laughs>
อ่ะฮะ
อ้ที่บ้านมี
อ่ะฮะ
นะ
ใช่
อ่ะแล้วพักเท้าเนี่ยครับ
พักเท้าก็เป็นวิกาโน่ครับ
วิกโน่
อันนี้ก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปมี
วิกโน
อืม
FA วิกาโน่มีอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่มีนะพี่มีในสตูพี่ก็มีแต่ก่อนมาใส่อันนี้เล่นอยู่ไอ้วิกโน่เนี่ยจำได้อยู่อ่ะฮะ
ครับ
นะครับ
อ่าโอเค
เป็นไงแล้วก็
แล้วก็
เดี๋ยวจะหนุ่มพักกันสักครู่ไหม
อ่ะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวมาเจอกันท่อนท้ายผมบอกว่าทีเด็ดเลยท่อนท้ายเนี่ย
อ่าฮะ
ว่ามีอะไรบ้างที่เป็นของแต่งยุค 80 แล้วเรามาสรุปกันนะหนุ่มว่า อันนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับของ Scooter Rama ที่ผมงงว่า
เฮ้ยเออ
ของแต่งพลาสติก ที่มันมีราคา
ที่มันโคตรแพงอ่ะ
โคตรแพงแล้ว มันยังไม่ก๊อปขายกันอีกเหรอแล้วมันไปอยู่ไหนกันมาทำไมมันไม่ก๊อปขายให้คนที่เขาเล่น PX ให้คนที่เขาเล่น scooter ยุค 80 ได้มี
ใช้กัน
ของถูกๆเล่นกันได้จี๊ด
นะครับ ประเด็นคือชีวิตหมอโดมหยุดที่ปี 67นะครับ
ครับผม ถูกต้องครับผมโดนสตาร์ทอยู่ที่ปีประมาณ60ครับผมโอเค สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัทเวสเปียริโอประเทศไทยจำกัด มิสเตอร์บาลอนจำหน่ายอะไหล่แต่ง New Vespa ทุกรุ่นพร้อมบริการติดตั้งระดับมืออาชีพและจัดส่งทั่วประเทศ